อัปเดตหน้างานอีกหนึ่งหลังหลังนี้อยู่คลองเจ็ด สามห้องนอนผ่อน สี่พัน โซนนี้ก็จะเป็นโซนอีกหนึ่งโซนที่เอาไว้แบบถ่ายลงถ่ายรูปนะข้างหลังฉากก็จะเป็นหน้าต่างทรงมูจิมาดูภายในตัวบ้านกัน เป็นโซนโรงจอดรถนะฮะแล้วก็มาดูภายในห้องโถงกันซ้ายมือของจอก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สามหรือว่าเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้ห้องโถงค่อนข้างกว้าง แบ่งสามารถแบ่งซอยเป็นโซนรับแขกโซนทานข้าวได้เลยแล้วก็ห้องนอนห้องที่สองห้องที่สามไซส์จะอยู่สามเมตรคูณสามเมตรก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ไซส์มาตรฐานนะฮะมีช่องหน้าต่างให้ครบเลยในส่วนของครัวนะฮะอันนี้เก็บสีอยู่ในครัวก็จัดให้เป็นไซส์ big เลยใช้ตัว L แล้วก็ประตูกั้นไม่ให้กลิ่นรบกวนภายในห้องโถงนะฮะโซนโซนตรงนี้จะเป็นโซนห้องน้ำนะครับใครสนใจนะครับส่งเอกสารให้เจโฮม วิเคราะห์เบื้องต้นก่อนได้ พอเสร็จก็ย้ายของเข้าบ้านมีบ้านของตัวเองได้เลยสวัสดีครับ